Super Review Podcast สร้างสรรค์สาระและบันเทิง
Smash, smash, smash!
การก้าวขึ้นมามีชื่อเสียงในโลกอินเทอร์เน็ตของชายหนุ่มนักท่องโลกรักอิสระไร้กังวล ที่รักการโบกรถเดินทางไปทั่วประเทศ และจุดพลิกผันอันน่าตกตะลึงที่ทำให้เขานั้นต้องใช้ชีวิตอยู่หลังลูกกรงไปอย่างน้อย 57 ปี The Hatchet Wielding Hitchhiker เล่าเรื่องราวในเช้าวันหนึ่งในเฟรสโน แคลิฟอร์เนีย ในเดือนกุมภาพันธ์ปี 2013 นะครับ แม็กไบรด์ผู้ชายผู้บ้าคลั่งอ้างตนเองว่าคือพระเยซู และผู้มีแนวคิดหัวรุนแรงในการแบ่งแยกเหยียดผิว เขาขับรถพุ่งชนคนงานผิวดำคนหนึ่ง และร่างของเขานั้นก็ถูกอัดเข้ากับรถบรรทุก แต่โชคดีที่เขาคนนั้นไม่ได้เสียชีวิต จังหวะนั้นมีผู้หญิงคนหนึ่งรีบเข้ามาช่วยเหลือชายผิวดำผู้เคราะห์ร้าย แต่แม็กไบรด์ก็รีบลงจากรถแล้วก็เข้ามาทำร้ายหญิงสาวคนนั้นด้วยการเข้าข้างหลังแล้วล็อกคอ แต่จังหวะนั้นเองชายไร้บ้านโบกรถได้รีบเข้ามาช่วยหญิงสาวคนนั้นเอาไว้โดยการใช้ขวานขนาดเล็กจามเข้าไปที่ศีรษะของแม็กไบรด์ถึง 3 ครั้ง เจสช็อปไรแบ็กนักข่าวของชุมชนในเครือฟ็อกอยู่ในที่เกิดเหตุจึงสัมภาษณ์นักโบกรถมือถือขวานคนนั้น เขาบอกตนเองว่าชื่อว่าไข่ เขาเดินผ่านมาพบเหตุการณ์จึงรีบเข้าทำการช่วยเหลือ เขาเอาขวานออกจากกระเป๋าหลัง และฟาดไปที่หลังศีรษะของแม็กไบรด์ซ้ำๆ เขาพูดว่าฉันวิ่งตามเขาด้วยขวานและ smash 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 ในคืนวันนั้นเจสช็อปไรแบ็กได้นำเทปสัมภาษณ์อัปโหลดลงใน YouTube ส่วนตัว แล้ววันรุ่งขึ้นคลิปนี้ก็ได้เป็นกระแสไปทั่วประเทศ ยอดวิวหลักแสน และยอดแชร์นั้นไปยังหลายแพลตฟอร์มของโซเชียลมีเดียอย่างมากมายนับไม่ถ้วน เป็นอันว่าคนทั้งประเทศนั้นได้รู้จักกับไคชายนักโบกรถมือถือขวานเพียงชั่วข้ามคืน คลิปสัมภาษณ์ของไคกับไรแบ็กสร้างแรงบันดาลใจให้กับทีมทำเพลง โดยเฉพาะในท่อน Smash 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 มิวสิกวิดีโอเพลงนี้มีผู้เข้าชมมากกว่า 10 ล้านครั้ง วงการสื่อต้องการนำตัวไคมาออกรายการโทรทัศน์เป็นอย่างมาก หลายสื่อเร่งออกตามตัว จนในที่สุดก็สามารถติดต่อได้ผ่านทางเจสช็อปไรแบ็ก เขาได้เป็นผู้สัมภาษณ์เป็นคนแรกและรู้ว่าไคชอบช่วยเหลือผู้คนไร้บ้าน เป็นคนมีเสน่ห์ความคิดดี แต่ก็มีช่วงชีวิตที่ผ่านช่วงเวลาอันเลวร้ายในวัยเด็กด้วย ในไม่ช้าฮอลลีวูดก็โทรมาหาไรแบ็กเชิญไคมาปรากฏตัวในรายการ Jimmy Kimmel Live รายการทอล์กโชว์ที่โด่งดังที่สุดรายการหนึ่งของประเทศสหรัฐอเมริกา เมื่อไคเดินทางมาถึงนิวยอร์กเขาก็ได้เข้าพักในโรงแรมสุดหรู แต่นั่นก็ได้เผยตัวตนของตนเองให้แบรดมันชาฮี ทีมงานของจิมมี่คิมเมลไลฟ์เห็นว่าเขานั้นเป็นคนที่ไม่อยู่กับร่องกับรอย เช่นมาถึงเขาก็ยืนฉี่ที่หน้าโรงแรมไถสเก็ตบอร์ดไปทั่วพื้นของโรงแรม เข้าห้องแล้วก็กินเหล้าทุกชนิดที่มีให้ กระโดดโลดเต้นไปมาทำให้ทางโรงแรมนั้นไล่ไคออกจากโรงแรมทันที แล้วเมื่อไคเดินทางมาถึงห้องอัดรายการ เขาก็ยืนฉี่ที่ป้ายของรายการ ทีมงานจึงให้ซองที่มีเงินถึง 500 ดอลลาร์สหรัฐกับเขา และก็ให้เขานั้นกลับไป แต่สิ่งที่ไม่คาดถึงมากกว่าก็คือตำรวจได้เดินทางมายังห้องส่งรายการนำตัวไคไปสถานีตำรวจในฐานะที่เป็นพยานทำร้ายร่างกายคนขับรถด้วยขวาน ทีมงานจิมมี่คิมเมลไลฟ์ได้ประเมินว่าไคนั้นไม่ควรออกรายการ และนี่คือความผิดพลาดของทางรายการที่เชิญเขามาออกอากาศ แต่กระนั้นก็เข็นจนรายการออกมาจนได้ จิมมี่คิมเมลไลฟ์เป็นรายการสดออกอากาศเมื่อวันที่ 11 กุมภาพันธ์ 2013 ไคเป็นคนที่เอาแน่เอานอนและคาดเดาไม่ได้อย่างยิ่ง ตอบคำถามไม่อยู่กับร่องกับรอย แต่โชคดีที่จิมมี่คิมเมลสามารถควบคุมสถานการณ์ได้ดี ไคก็จะกลายเป็นคนดังที่ใครๆก็อยากพบอยากถ่ายรูปด้วย คนทั้งประเทศคลั่งไคล้เขา โดยที่ไม่รู้เลยว่าตัวตนจริงกับพฤติกรรมของเขานั้นสวนทางกับสิ่งที่เห็นในสื่อ ไคเป็นคนที่มีความสามารถในการเล่นดนตรี เขาแต่งเพลงได้ จึงได้รับการติดต่อจากวงเรดคอร์ดให้เข้ามาร่วมเล่นดนตรีในผับแห่งหนึ่ง ในขณะที่มีการซ้อมกัน ไคก็พูดมากตามนิสัยที่คุย เขาได้เผยสารภาพออกไปว่า เขาเองที่นั่งรถมากับแม็กไบรด์ทั้งสองคนนั้นสูบกัญชาด้วยกัน และตัวเขาเองนั้นได้แอบใส่สารบางอย่างเข้าไปในกัญชาให้แม็กไบรด์ได้สูบด้วย ในขณะนั่งรถแม็กไบรด์ได้เล่าให้เขาฟังว่าตนได้ล่วงละเมิดเด็กหญิงอายุ 14 ปีในหมู่เกาะเวอร์จินขณะเดินทางไปทำธุระ ส่วนไคเองก็เล่าให้เขาฟังว่าเขาได้ฆ่าชายคนหนึ่งอายุ 73 ปีด้วยมีดเช่นกัน ไคซึ่งภายหลังระบุตัวว่าเขาชื่อคาเล็บ ลอเรน แม็กกิวาลีจากแอดมินตัน รัฐแอลเบอร์ตา ประเทศแคนาดา เขาเล่าว่าในชีวิตในวัยเด็กนั้นเป็นช่วงเวลาอันเลวร้าย เขาถูกแม่ขังเอาไว้ในห้อง ถูกทุบตีอย่างรุนแรงตลอดระยะเวลา 4 ปี จากนั้นก็ถูกส่งตัวไปยังบ้านรับเลี้ยงเด็ก บ่อยครั้งที่เขาโพสต์ Facebook ส่วนตัว ถึงชีวิตอันโหดร้ายในช่วงวัยเด็ก กล่าวถึงแม่ที่กระทำสิ่งเลวร้ายกับเขาอยู่บ่อยครั้ง และแล้วเรื่องราวอันเลวร้ายของไคหรือคาเล็บ ลอเรนก็แดงขึ้นมาจนได้ ในปี 2013 ซึ่งก็เป็นปีเดียวกัน เป็นเวลาก่อนที่เขานั้นจะดังแบบสุดขีด ไคได้ก่อคดีฆาตกรรมโจเซฟกันฟี่ ทนายของรัฐนิวเจอร์ซีย์ที่มีอายุถึง 73 ปีในบ้านพักในรัฐนิวเจอร์ซีย์ ไคอ้างว่ากันฟี่ได้รับตัวของไคไปที่บ้าน แล้วก็ทำการข่มขืนไค ไคจึงทำการฆาตกรรมเขาที่บ้านด้วยการแทงด้วยมีดหลายครั้ง และยืนยันว่าเขาต่อสู้เพื่อเป็นการป้องกันตัวเอง และอ้างว่าโจเซฟกันฟี่วางยาและข่มขืนเขาหลังจากการที่เสนอที่พักให้ในคืนนั้นเอง แต่ตำรวจก็ไม่เชื่อคำให้การของไคอธิบายว่าการเผชิญหน้าทางเพศนั้นมันเกิดจากความยินยอมของทั้งสองฝ่ายเพราะไม่มีหลักฐานข้าวของเสียหายภายในบ้านเลย แถมยังมีหลักฐานจากกล้องวงจรปิดที่สถานีรถไฟว่าไคนั้นยินยอมพร้อมใจที่จะมาที่บ้านของกันฟี่ และการฆาตกรรมนั้นเกิดจากการไตร่ตรองเอาไว้ก่อนแล้ว อย่างไรก็ตามไคได้กล่าวกับสื่อว่าเขาไม่จำเป็นจะต้องมีเซ็กกับผู้ชายอย่างกันฟี่ ซึ่งไคมองว่ากันฟี่นั้นไม่ได้น่าดึงดูดตรงไหนเลย โดยระบุว่าคุณรู้ไหมว่ามีสาวฮอตกี่คน ไม่เป็นไรครับ แม้ว่าฉันนั้นจะเป็นเกย์ คุณรู้ไหมว่ามีผู้ชายหล่อๆกี่คนที่อยากจะมีอะไรกับฉัน หลังจากที่ทำเรื่องแย่ๆในแคลิฟอร์เนีย หลังจากข้อหาฆาตกรรม คลิปวิดีโอของไคนั้นก็มีจำนวนการดูเพิ่มมากขึ้นอย่างมากๆแฟนๆของไคที่มองว่าไคนั้นเป็นฮีโร่ในการช่วยชีวิตของผู้หญิงที่ถูกคนขับรถคลั่งทำร้าย จึงได้ระดมทุนเพื่อนำเงินมาใช้ทางกฎหมายเพื่อช่วยเหลือไค ไคถูกคุมขังเป็นเวลากว่า 5 ปี เพื่อรอการพิจารณาคดี ซึ่งเริ่มในวันที่ 1 เมษายน ปี 2019 เขายืนหยัดในการป้องกันตนเองของเขา และต่อสู้ระหว่างการถามค้านในชั้นศาล เขาระเบิดอารมณ์ระหว่างการโต้เถียงกับทนายฝ่ายจำเลย จนเกิดทำให้เขานั้นถูกไล่ออกจากห้องพิจารณาคดี คณะลูกขุนได้ตัดสินว่าไคมีความผิดในข้อหาฆาตกรรมครั้งแรก และถูกตัดสินจำคุก 57 ปี เขาได้รับใช้ 85% ของระยะเวลานั้น หรือประมาณ 43.5 ปี หลังจากคิดเป็น 5 ปีของการคุมขังก่อนการพิจารณาคดี ผู้พิพากษาบอกกับไคว่าเมื่อคุณมีสิทธิ์ได้รับทัณฑ์บน คุณจะอายุน้อยกว่าคุณกันฟี่ ก็คือตอนที่นายฆ่าเขา ซึ่งอายุ 73 ปีในขณะที่เขาเสียชีวิต ไคได้ยื่นอุทธรณ์ต่อคำตัดสินนั้น โดยแจ้งข้อกล่าวหาต่อเจ้าหน้าที่ศาลและผู้ที่เกี่ยวข้องเช่น การประพฤติมิชอบ การใช้ดุลยพินิจโดยมิชอบ และที่ปรึกษาด้านการป้องกันที่ไร้ประสิทธิภาพ แต่ศาลอุทธรณ์ในรัฐนิวเจอร์ซีย์ได้ยึดตามคำตัดสินของศาลชั้นต้น ในเดือนสิงหาคมปี 2021 ตามคำพิพากษาในคดีฆาตกรรม ไคหรือคาเล็บ ลอว์เรนซ์จึงหมดสิทธิ์การใช้ชีวิตแบบอิสระเสรี ไม่ได้ถือขวานโบกรถเดินทางไปไหนต่อไหนอีกต่อไป และนี่เรื่องราวของสารคดี The Hatchet Wielding Hitchhiker ชายถือขวานโบกรถก็จบลงณตรงนี้ ต่อจากนี้ไปก็เป็นการวิเคราะห์เนื้อหาของสารคดีนะครับ The Hatchet Wielding Hitchhiker เป็นสารคดีจาก Netflix เล่าเรื่องราวโดยผู้กำกับโคเลตแคมแดน เล่าถึงการผงาดขึ้นและการล่มสลายของไค ชายหนุ่มไร้บ้านที่มีช่วงเวลาแห่งความกล้าหาญและมีบุคลิกแปลกประหลาดทำให้เขานั้นโด่งดังในสื่อของสังคมออนไลน์อย่างกว้างขวางในชั่วข้ามคืนก่อนที่เขานั้นจะปรากฏขึ้นอีกครั้ง